วันนี้เราอยู่ที่สดปชตำบลสามผงอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สวัสดีครับ ผมนายปรีชาโสวิไล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่อารักขาพืชจากสำนักงานเกษตรอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลสามผง นอกจากผมแล้ว จะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเกษตรตำบลตำบลสามผง เชิญเลยครับหัวหน้าจันเพ็ญ
สวัสดีค่ะ นางสาวจันเพ็ญบุญรังสีนะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ รับผิดชอบพื้นที่ตำบลสามผงค่ะ
และนอกจากนี้เรายังอยู่กับประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ขอเชิญท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับผมทรงทวีนะครับจัดนะครับประธานศูนย์ดินและปุ๋ยชุมชนบ้านศรีบุญชัยหมู่ที่หกครับตำบลสามผงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
ค่ะสำหรับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านศรีบุญชัยนะคะ ก็จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาของเกษตรกรนะคะไม่ว่าในเรื่องของต้นทุนการผลิตสูง เรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ เรื่องของการใช้ปุ๋ยที่ไม่ตรงกับดินนะคะ เราจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นนะคะ เมื่อได้จัดตั้งศูนย์ขึ้นนะคะ ก็สามารถตอบสนองปัญหาต้องการของเกษตรกรได้ ไม่ว่าในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเกษตรกรสามารถใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินได้ทำให้ลดต้นทุนการผลิตลง และนอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มการการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองด้วยนะคะ
ครับสำหรับนะครับศูนย์ดินและปุ๋ยชุมชนนะครับของศรีวันชัยเองนะครับซึ่งนะครับที่ผ่านมาโดยทางหมู่บ้านหรือทางกลุ่มของเราครับได้ประสบความสำเร็จนะครับในไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ดินในการลดต้นทุน ของนะครับเกษตรกรนะครับ
ตอนนี้ความสำเร็จของกลุ่มเราเนี่ยนะครับ เราก็เป็นที่ประจักษ์แล้ว คราวนี้อยากจะถามท่านประธานว่าเรามีการขยายผลสู่ชุมชน สู่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยยังยังไงบ้างนะครับ
ศูนย์เรานะครับศูนย์ศูนย์ดินและปุ๋ยชุมชนของเรา เราก็ได้พิสูจน์นะครับพิสูจน์หลายๆหลายอย่างแล้วมารวมกันดูทีนี้เราได้มาปรับเปลี่ยนใช้ว่าเรามีแปลงสาธิตหนึ่งไร่สองไร่เราจะมาเปรียบเทียบ การใช้ปุ๋ยสั่งตัดเราได้ ตัวอย่างดินมาแล้วเราก็มาวิเคราะห์แล้วก็ ทำให้เกษตรกรคนที่ไม่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะปุ๋ยสั่งตัดการวิเคราะห์ดินนี่มันมีผลแบบไหนอย่างไรก็เลยของกลุ่มศูนย์เรานี่ก็ได้ได้เรียกนะครับชุมชนในชุมชนของเราก็ได้มาร่วมแล้วก็ได้ให้เขานำดินมาตรวจศูนย์ดินและปุ๋ยของเราก็คือจะตรวจให้เขาฟรีไปปรับใช้แล้วก็ว่าเออถ้าใช้ปุ๋ยสั่งตัดแล้วมันได้ผลไหมมันประหยัดลงไหม ได้กำไรไหมเวลาเขาที่เขาทำลงไปตามที่เกษตร ของอำเภอศรีสงครามของเราโดยไม่ว่าจะเป็นเกษตรตำบลสามผงเราที่แนะนำที่ได้ความรู้มาแนะนำให้กับชาวบ้านที่ได้นำมาปฏิบัติจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
เราอยู่กับเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน วันนี้เราจะได้สอบถามตัวเกษตรกรนะครับว่า หลังจากการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วเนี่ย มีความ แตกต่างจากการใช้ปุ๋ยทั่วไปยังไง
รู้สึกว่ามีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าเพิ่มผลผลิตให้ให้แก่เกษตรกรนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนเป็นอย่างมากเลยครับ และเป็นที่น่าพอใจก็คือพืชผลจะงามยิ่งกว่าเราใส่ตามธรรมชาติตามธรรมดาของเรา
ก็นี่ก็เป็นข้อดีของการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้เยี่ยมชมศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลสามผงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม